สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าวันนี้พวกเรามาทำอะไรกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ พวกเราเป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็เป็นเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านภาคการศึกษานะคะ ก็มีนิสิตหลายคนที่จบภาคการศึกษาไป แล้วก็มีนิสิตใหม่ที่ต้องเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยนะคะ โดยนิสิตเหล่านี้จะมีทั้งคนที่มาจากในพื้นที่แล้วก็คนที่มาจากต่างพื้นที่หรือต่างจังหวัดนะคะ คนที่อยู่ต่างพื้นที่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมาพักอาศัยอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยนะคะ เพื่อสะดวกและง่ายต่อการมาเรียน อีกทั้งยังมีความต้องการในความปลอดภัยและความ ไว้วางใจของผู้ปกครองที่จะต้องให้ลูกหลานของท่านเข้ามาอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของเรานะคะ จะแนะนำนะคะสำหรับบุคคลที่สนใจหรือน้องๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ว่าในมหาลัยของเรานี้มีหอพักนะคะ แบบใดบ้างมีกี่รูปแบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ในส่วนต่อไปเป็นการแนะนำหอพักมหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือหอใน โดยชื่อหอพักนิสิตมีที่มาจากชื่ออำเภอต่างๆของจังหวัดมหาสารคาม ดังนี้ หอพักบรบือ หอพักวาปีปทุม หอพักกันทรวิชัย หอพักเชียงยืน หอพักพยัคฆภูมิพิสัย เป็นต้น โดยมีราคาถูกประหยัดค่าใช้จ่าย เริ่มต้นที่ 4,000 ถึง 6,400 บาทต่อเทอมต่อคน และยังมีระบบความปลอดภัยภายในหอพัก คือมีคีย์การ์ดสำหรับเข้าสู่ห้องพัก อุปกรณ์ที่ได้จัดสรรในห้องพัก ประกอบด้วย ตู้ เตียง โต๊ะ เก้าอี้ 1 คนต่อ 1 ชุด และห้องโถงดูโทรทัศน์ส่วนรวม สามารถนั่งทำงานกลุ่มรวมกับเพื่อนได้อีกด้วย และยังมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง อีกทั้งยังมีความสะดวกสบายในการไปเรียน เนื่องจากอยู่ในมหาลัย และปลอดภัยในการเดินทาง พร้อมทั้งมีบริการรถรางรอบมหาวิทยาลัยตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 19 น.ฟรี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้พักอยู่หอไหนกันคะ
หอในครับ
พอดีเลยค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะคะ นิสิตที่พักอยู่หอในนะคะทำไมถึงเลือกพักอยู่หอในคะ
ครับก็หอใน ค่าพักค่าหอพักเนี่ยถูกครับเพราะว่าจ่ายเป็นเทอม
ค่ะ
แล้วก็แยกเป็นชายกับหญิงชัดเจนครับผมแล้วก็อยู่ภายในมหาวิทยาลัยครับแล้วก็เวลาไปเรียนเนี่ยสะดวกสบายครับแล้วก็มี อาคารพลาซ่ามีร้านอาหารอะไรอยู่ใกล้ๆครับ
ค่ะแล้วข้อจำกัดของหอในมีอะไรบ้างคะ
ก็ไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวเท่าที่ควรค่ะ แล้วก็น้ำเนี่ยในบางครั้งอาจจะเป็นสีขุ่นเพราะว่าทางมหาลัยเนี่ยเขาผลิตน้ำเอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะงั้นขอ3คำให้กับน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ
ถ้าเป็นหอชายก็ต้องบอกว่ากะเทยเยอะครับ
เน็ตเร็วมากค่ะ
ค่ะ
ลำดับถัดไปจะเป็นหอพักเครือข่าย เป็นหอพักที่มีการบริหารจัดการภายใต้ระเบียบของทางมหาวิทยาลัย มีเฉพาะหอพักหญิงเท่านั้น มีระบบรักษาความปลอดภัย อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย เดินทางสะดวก มีรถประจำทางผ่านตลอด แต่ราคาอาจเพิ่มสูงขึ้นจากหอใน ราคาต่อเทอมประมาณ 11,000 ถึง 18,000 บาท ต่อเทอมต่อคน โดยมีเครื่องอำนวยความสะดวก ได้แก่ โทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศ ที่จอดรถยนต์ คีย์การ์ด มินิมาร์ท ฟิตเนส เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เป็นต้น
เออนี่
นี่ไง
โทษนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะตอนนี้ไม่ทราบว่าพักอยู่หอไหนกันคะ
สวัสดีค่ะค่ะ ได้ค่ะ หอเครือข่ายค่ะ
หอเครือข่ายค่ะ
ค่ะพอดีเลยวันนี้เรามาสัมภาษณ์ความคิดเห็นนะคะนิสิตที่พักอยู่หอเครือข่ายนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกพักอยู่หอเครือข่ายคะ
สะดวกค่ะแล้วก็สะอาดส่วนมากก็จะมีแต่ผู้หญิงค่ะรู้สึกว่าปลอดภัยดี
ค่ะแล้วข้อจำกัดของหอเครือข่ายมีอะไรบ้างคะ
ข้อจำกัดของหอเครือข่ายนะคะ หอเครือข่ายจะมีราคาแพง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ไม่ครบตามที่หอประกาศไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ขอ3คำให้กับน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ
หญิงล้วนค่ะ ผู้ชายห้ามค่ะ
และลำดับสุดท้ายจะเป็นหอพักเอกชนหรือหอนอก เป็นหอพักรวมชายหญิง ราคาสูงกว่าหอทั่วไป โดยราคาเริ่มต้นที่ 13,000 บาท ถึง 25,000 บาทต่อเทอมต่อคน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอิสระ อยากอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเพื่อนหรือเป็นคู่ มีความสะดวกสบาย โดยมีเครื่องอำนวยความสะดวก เช่น คีย์การ์ด สระว่ายน้ำ ที่จอดรถยนต์ ลิฟต์ มินิมาร์ท เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศ กล้องวงจรปิด ฟิตเนส ร้านกาแฟ เป็นต้น โดยหอพักเอกชนจะมีหลายลักษณะ ทั้งที่เป็นหอพัก บ้าน รวมทั้งอพาร์ตเมนต์ ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคน ทั้งนี้รายละเอียดของแต่ละหอพัก เพื่อความเข้าใจและชัดเจน จึงขอเชิญน้องๆและผู้ปกครอง เข้ามาเยี่ยมชม และเลือกสรรให้ตรงกับความต้องการได้ ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
โทษนะคะสวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อหมิวค่ะ
ชื่อบาร์บี้ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะ ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่หอนอกหรือหอในกันคะ
อยู่หอนอก
หอนอกทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะ แล้วงั้นขอถามคำถามก่อนนะคะว่า ทำไมถึงตัดสินใจเลือกอยู่หอนอกคะ
ที่อยู่หอนอกนะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยก็เพราะว่าการที่เราจะอยู่หอในเราจะต้องทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้านแล้วก็มีเอกสารหลายอย่าง ซึ่งยุ่งยากค่ะ ก็เลยเลือกที่จะอยู่หอนอกดีกว่า
ค่ะแล้วด้านความปลอดภัยของหอนอกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือหอนอกนะคะมีความปลอดภัยที่ดีมีคีย์การ์ดแล้วก็มีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีรปภที่รักษา 24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ งั้นถ้าให้น้องๆดูคลิปนี้นะคะแล้วอยากฝากบอกถึงน้องๆนะคะ ในการเลือกหอพักนะคะ ในการเข้ามาอยู่ในมหาลัยของเรานะคะ อยากให้ฝากถึงน้องๆนิดนึงค่ะ
ก็น้องๆที่จะเข้ามาอยู่นะคะ ก็ ให้ดูที่ความเหมาะสมในเรื่องของเงินนะคะปรึกษาพ่อกับแม่ดีๆ แล้วก็ให้เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนใครอาจจะอยู่หอในก็ได้นะคะ เพื่อแบบแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองในค่ารถค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าใครอยากอยู่แบบเป็นกับเพื่อน 2-3 คนก็สามารถเลือกอยู่หอนอกได้ค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นคำแนะนำดีๆนะคะ จากรุ่นพี่นะคะงั้นขอ3คำให้กับน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ
แอร์เย็นมวก
ขอยิ้มหน่อย แล้วแต่เลือก
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนันค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดหนองคายค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วนี่มาอยู่ในมหาลัยนี่อยู่พักอยู่หอข้างนอกหรือหอในคะ
อยู่หอนอกค่ะ
เพราะเหตุผลในการเลือกพักอยู่หอนอกนี่เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ไม่มีกฎระเบียบอะไรมากมาย
ค่ะ แล้วหอพักข้างนอกนี่มีค่าใช้จ่ายที่สูงไหมคะ
ก็สูงพอสมควรค่ะ
อ๋ออยู่ไกลจากในเขตในมอไหมคะ
ก็ประมาณ 500 เมตรอะค่ะ
อ๋อสะดวกดีใช่ไหมคะในการสัญจรเข้ามางั้น
ใช่ค่ะ มึงอะไรจำไว้
ขอ3คำให้กับน้องๆที่กำลังดูวิดีโออยู่ค่ะ
ค่ะ อยู่กับแฟนค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอคลิปแนะนำหอพักในมหาวิทยาลัยข้างต้น
ค่ะสำหรับพวกพี่นะคะก็อยากฝากให้น้องๆและก็ผู้ปกครองที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะมีแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการเลือกหอพักที่ดีที่เหมาะสมกับน้องๆนะคะและที่สำคัญก็คือให้ผู้ปกครองมีส่วนช่วยพิจารณาในการตัดสินใจเลือกหอพักสำหรับน้องๆนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะพี่ๆสองคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอฝากวิดีโอคลิปแนะนำหอพักของทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ